พระเจ้าทรงตั้งวันแห่งการปลดปล่อยไว้สำหรับเรา เราคือนักโทษที่ถูกขังไว้ในโลกนี้ แต่เรายังมีความหวังในพระเจ้าเสมอโดยทางพระเยซูคริสต์เรื่องราวแห่งชีวิตของเรา พระเจ้าทรงเฝ้ามองอยู่ และพระองค์จะทรงช่วยเราให้พ้นจากการเป็นทาสของระบบโลกนี้ พระเจ้าตั้งใจที่จะให้เวลานี้เป็นเวลาแห่งการปลดปล่อย เราเห็นภาพอิสราเอลสะท้อน เราก็มองย้อนกลับมาดูในชีวิตของเราว่านี่คือเวลาแห่งการปลดปล่อยชาติให้เป็นไทย ภาระที่พี่น้องมีอยู่โรคภัยไข้เจ็บหนี้สินที่ผูกพันชีวิตของพี่น้องอยู่ พระเจ้าต้องการที่จะประกาศเสรีภาพแก่ท่าน การเสพติดอยู่ในความบาปมากมาย พระเจ้าต้องการที่จะปลดปล่อยท่าน บางคนเสพติดอยู่ในกับความเจ็บปวดในอดีต ไม่เคยออกจากอดีตแห่งชีวิตเลย ก็ยังผูกมัดมันอยู่ในหัวใจนั่นแหละ สุดท้ายแล้วคุณก็เป็นทาสแห่งความขมขื่นวิญญาณแห่งความขมขื่นก็กัดกินชีวิต แล้วก็ไม่เจอคำว่าเสรีภาพแห่งการให้อภัย การให้อภัยปลดปล่อยหัวใจของท่านให้โบยบินไปกับพระเจ้า ท่านจะได้รู้จักคำว่าหัวใจติดปีกเป็นยังไง